ข่าวด่วนครับทุกคนส่องความน่ารักพี่น้องในค่ายครับ น้องณัฐสุรศักดิ์และน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ล่าสุดครับทุกคนพี่ณัฐนะครับได้มีการไปช้อปปิ้งครับในห้าง หลังจากนั้นเนี่ยก็เห็นเสื้อผ้าสวยๆ แล้วก็นึกถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ อดใจไม่ได้นะครับที่จะติดไม้ติดมือมาฝากน้องสาวคนนี้นะครับทุกคนเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์น่ารักครับ ซึ่งเราจะเห็นทั้งคู่เนี่ยนะครับน่ารักมากนะครับในวงนะครับทุกคนเนาะเขาก็จะมีการแบบว่า หยิกแก้มหยอกกันเสมอนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็น้องณัฐสุรศักดิ์นะครับและล่าสุดเนี่ยนางเอก MV ของพี่ณัฐนะครับก็เป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพลงธรรมดาแต่ว่าพิเศษ อุ้มอ่านชื่อเพลงถูกไหมครับทุกคนนะเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยอ่านชื่อเพลงผิดไป เดี๋ยวทัวร์จะมาลงนะครับเพลงธรรมดาแต่ว่าพิเศษนะครับปล่อยโดยค่ายเพลงข้าวสารแลนด์นะครับทุกคนเนาะก็เรียกได้ว่าใกล้ได้ฟังกันเต็มทีแล้วนะครับในวันที่ 14 สิงหาคมนี้นะครับซึ่งพี่ณัฐสุรศักดิ์เนี่ยก็ได้ฝากฝังไว้กับ FC แฟนคลับนะฝากช่วยฟังช่วยเชียร์กันด้วยนะครับเพราะว่าเพลงนี้ตั้งใจมากๆนั่นเองนะครับทุกคนและอุ้มได้มีการฟังท่อนฮุกไปแล้วพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนฟังท่อนฮุกไปหรือยังครับเพราะไหมครับอุ้มว่าเสียงน้องณัฐเนี่ยเพราะมากเลยนะแล้วก็อุ้มคิดว่าน้องเนี่ยอนาคตไกลแน่นอนครับถ้าแก้วเสียงแบบนี้นะครับและยังได้คว้าตัวนางเอก MV แบ้น้อยนะครับคนที่ดังที่สุดในวงการหมอลำในตอนนี้นะครับมาเป็นนางเอก MV ด้วยสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับอุ้มคิดว่าเพลงนี้เรตติ้งต้องดีแน่ๆยอดวิวต้องดีแน่ๆนะครับสำหรับธรรมดาแต่ว่าพิเศษนะครับเรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยนะครับตั้งใจมากในการแสดงเนาะเราจะเห็นได้ว่าน้องเนี่ย ตั้งใจแสดงมากแล้วก็เป็นธรรมชาติมากนะครับซึ่งน้องนะครับเป็นคนที่มีความสามารถนะครับทุกคนเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแสดงด้านหน้าเวทีไม่ว่าจะเป็นแสดง MV ต่างๆคือน้องเนี่ยทำได้หมดหรือไปออกรายการต่างๆนะครับออกรายการโชว์ต่างๆน้องก็ทำได้ดีมากๆใช่ไหมครับพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนคิดว่าน้องเก่งไหมคอมเมนต์มาหน่อยนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มก็เห็นพระเอกณัฐสุรศักดิ์ได้มีการไปช้อปปิ้งแล้วก็มีการเห็นเสื้อผ้าเนี่ยที่คล้ายๆอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงชอบใส่นะครับก็มีการคิดถึงน้องนะครับทุกคนเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นความน่ารักของพี่น้องในค่ายก็แล้วกันนะครับเรียกได้ว่าไม่ว่าใครที่อยู่ในสมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะเขาเอ็นดูแล้วก็รักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนเลยนะครับเรียกได้ว่าน้องเนี่ยนะครับมาทำให้นะครับเหล่าบรรดาสมาชิกในวงเนี่ยนะครับมีงานกันทุกวันแล้วก็มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองครับเพราะฉะนั้นแล้วก็นะครับน้องก็เป็นเหมือนนางฟ้านะครับมาโปรดให้กับทุกคนเลยนะครับทุกคนนะก็ยอดคนที่นามสกุลลำเพลิน Official เนี่ยนะครับทุกคนยอด Follow ก็คือพุ่งเกือบทุกคนเลยแม้กระทั่งอะไรนะพี่บิวตี้นะครับเป็นแค่คนยกลังของน้องเป็นคนกางเต็นท์ของน้องนะครับทุกคนตอนนี้ยอด Follow โอ้โห 40,000 ผู้ติดตามนะครับทุกคนภายในไม่กี่เดือนนะครับก็คือปังมากๆสำหรับใครที่อยู่รอบข้างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนนะก็เรียกได้ว่าเพลงธรรมดาแต่ว่าพิเศษนี้นะครับเสียงน้องนัทเนี่ยคือดีมากแล้วก็ช่องของข้าวสารแลนด์เขาก็ทุ่มทุนสร้างมากจ้างพี่น้ำเพชรสตูดิโอนะครับวานพี่น้ำเพชรสตูดิโอเนาะมาช่วยนะครับมาช่วยแบบกำกับแล้วก็ถ่ายทำ MV ให้ในวันก่อนปิดวง1วันนั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็ถ่ายบรรยากาศเนี่ยที่สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันเลยทีเดียวสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนแค่ปล่อย teaser ออกมาเนี่ยก็ปังแล้วนะครับทุกคนนะนางเอก MV คือเป็นยังไงบ้างครับทุกคนให้กี่คะแนนดีสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะเป็นแบบธรรมดาแต่ว่าพิเศษนะครับซึ่งเพลงนี้อุ้มคิดว่าเหมือนแบบแต่งให้อุ๋งอิ๋งเลยไหมทุกคนอุ้มคิดว่าเพลงนี้เหมือนแต่งให้น้องเลยนะแล้วก็ได้น้องมา เล่นเป็นนางเอก MV กันเลยทีเดียวนะครับธรรมดาแต่ว่าพิเศษนี่ก็คืออุ๋งอิ๋งแล้วอ่ะซึ่งเป็นผู้หญิงที่ธรรมดาธรรมดานะใส่ซื่อบ้านๆแต่มีความพิเศษอยู่ในตัวนะครับเมื่อขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อไปแสดงหรือโชว์ที่ไหนต่างๆก็คือมีความพิเศษนะนี่อุ้มแบบว่าคิดว่าเพลงนี้แต่งมาเพื่อน้องเลยนะครับสำหรับเพลงธรรมดาแต่ว่าพิเศษนั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็วันนี้นะครับอุ้มก็เอาโมเมนต์น่ารักน่ารักของพี่น้องร่วมค่ายนะครับมาให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วกันเนาะไม่ว่าใครนี่แหละที่ อยู่รอบกายอุ๋งอิ๋งเขาก็น่ารักหมดนะครับแล้วก็เวลามีอะไรเนี่ยก็ซื้อของมาติดไม้ติดมือมาฝากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเกือบทุกคนเลยนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งบอสโจก็เคยได้บอกเนาะว่าน้องเนี่ย เป็นคนที่มาชูวงเป็นคนที่ทำให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยพุ่งทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งกลายเป็นหมอลำอันดับหนึ่งได้นะครับก็เพราะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละครับทุกคนมาทำให้ปรากฏการณ์ของการเป็นหมอลำเนี่ยนะครับฉีกกฎไปเลยไม่ว่าจะเป็นคนที่ไม่เคยดูหมอลำก็กลับมาดูหมอลำไม่ว่าคนที่เคยแบบว่าอยู่ภาคใต้ภาคเหนือเนี่ยเคยฟังแต่โนราก็กลับกลายมาฟังหมอลำภาคอีสานของเราเพราะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละครับทุกคนเนาะก็เรียกได้ว่ามาสร้างปรากฏการณ์จริงๆและไม่ว่าน้องนะครับจะไปโผล่อยู่ที่ไหนไปโผล่ใน MV ไหนไปปรากฏตัวอยู่ในช่องทางไหนนะครับแฟนคลับเนี่ยก็แห่เข้าไปให้กำลังใจกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับก็เอาความน่ารักนะครับของพี่นัทเนาะมาฝากให้กับทุกคนแล้วกันส่วนท้ายคลิปนี้นะครับเดี๋ยวอุ้มจะเอาภาพบรรยากาศที่พระเอกณัฐสุรศักดิ์เนี่ยได้มีการไปช้อปปิ้งแล้วก็นึกถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมาฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์สติกเกอร์คนละ1คอมเมนต์ก็ยังดีนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการอ่านข่าวอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับแล้วก็ล่าสุดนี้เห็นว่าบอสโจเนี่ยจะจัดประชุมยูทูบเบอร์นะครับคิดว่าพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็น่าจะต้องได้ไปนะครับเนาะเพราะว่าบอสโจเนี่ยมีการอบรมแล้วก็เหมือนกับว่ามีการประชุม เนี่ยแนวทางของการถ่ายทำด้านหน้าเวทีหรือว่าในการทำคอนเทนต์อะไรต่างๆเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวพี่อุ้มจะรีบมาอัปเดตทางช่องทางอุ้มอิมข่าวกระแสในเดือนกันยาเนาะบอสโจบอกว่าเดี๋ยวส่งสัญญาณอีกทีเดือนกันยายนนะครับก็ฝากแฟนคลับช่องอุ้มอิมข่าวกระแสติดตามด้วยนะแล้วก็ฝากติดตามอุ้มอิมข่าวกระแสแบบนี้ตลอดไปนะครับรักทุกคนนะครับ